สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมที่ดินวิวเขาครับ สวยๆครับ ตำบลขนงพระครับ อำเภอปากช่องครับ เนื้อที่รวมกันทั้งหมดก็3แปลงนะครับ รวมกัน 25 ไร่2งานนิดๆครับ ที่ดินสวยครับ มีลำราง ไหลผ่านกลางนะครับ เหมาะมากครับสำหรับจะทำรีสอร์ทหรือซื้อเก็บไว้ทำบ้านพักตากอากาศครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนดำนะครับ ก่อนถึงเฮลมอนรีสอร์ท วิลล่าภาวดีรีสอร์ทนะครับ ที่ของเรา ติดถนนดำ70 เมตรนะครับ ด้านหน้าครับ สวยครับเป็นที่ เรียบสวยครับเนินเขาครับ เหมาะมากเลยครับสำหรับจะซื้อเก็บทำรีสอร์ทครับ ห่างจากตัวกรุงเทพก็อยู่ประมาณ180 กิโลครับ วิ่งมาเส้นมิตรภาพครับแล้วเราจะมาแยกขวาเข้าเส้น2235ครับจะออก วังน้ำเขียวได้ครับ แล้วเราจะเลี้ยวขวาเข้ามาซอยกำนันโจ้นะครับวิ่งเข้ามาอีก 4.5 กิโลเมตรเท่านั้นครับถึงโรงเรียน นิคมสร้างตนเองลำตะคองครับเลี้ยวเข้ามาอยู่ประมาณสัก700 เมตรครับก็ถึงที่ดินของเราแล้วครับ สวยมากครับที่ดินของเราแปลงนี้ อัปเดตราคานะครับ เมื่อก่อนขายอยู่ไร่ละ2 ล้านครับ ตอนนี้1.8 ล้านครับปล่อยไปเลยครับต่อไร่ ในหน้าต้องการใช้เงินด่วนนะครับ สวยมากๆครับ อันนี้ก็จะใกล้ครับเฮลมอนรีสอร์ท วิลล่าพาวดีรีสอร์ทครับด้านหลังก็จะติด ไร่ปาริชาติครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น วัดหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ หรือน้ำผุดธรรมชาติครับ แห่งนี้จะเป็นรีสอร์ทซะเยอะครับ บรรยากาศสวยมากครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเชื่อมระหว่างด้านหลังครับสองแปลงรวมเนื้อที่อยู่ประมาณ 18 ไร่ 2 งาน 21 ตารางวาครับ นี่ก็สวยครับที่ด้านหลังจะติดไร่ปาริชาติครับ มองเห็นวิวเขาสวยมากเลยครับ เหมาะมากๆครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้ที่ดินสวยๆสักแปลงครับ เห็นวิวเขาไม่ไกลตัวกรุงเทพครับ เราจะมาทางถนนธนรัตน์ก็ได้นะครับ วิ่งเข้ามาน้ำผุดธรรมชาติผ่านสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะครับ เหมาะมากๆครับ 25 ไร่ 2 งานนิดๆครับ เราขายอยู่ที่ไร่ละ1.8 ล้านเท่านั้นครับ ราคาปัจจุบันครับ อัปเดตครับ ราคานี้พร้อมโอนให้ครับ ขายด่วนๆครับนายหน้าไม่มีตังครับ สนใจติดต่อยุธที่ดินโคราชครับ โทร 0934146125 ครับผม ขอบคุณครับ